ก็รู้ว่าไอ้แดงเตะซ้ายใช่ไหมมันก็
อืม
ก็ยกไปอย่างเงี้ยก็เตะมามัน
โอ้ น้อแดง
พอถ้าเตะขึ้นมันก็จับไหมก็ล้มอีก
น้องชายเป็นไงบ้างวันนี้เจอกับนาบิลพูดถึงเขานิดนึง
ใหญ่ ใหญ่ครับ
แล้วมันมันชกยากอะเนอะ
ใหญ่ครับก็สไตล์ตัวเองก็ถอยด้วยครับแล้วมาเดิน เดินต่อยเดินเตะครับ
มันก็ทำอะไรไม่เป็นชิ้นไม่นาน แล้วเราไม่ใช่มวยหมัดอาชีพอะ
ใช่ครับ ไม่ใช่
นาบิลก็คงไม่แมวแล้ว ไม่ไหวนะมันยาวไป
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แต่น้ำหนักโอเคไหมมันมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักไหมหรือไม่ไม่มี
ไม่มีครับ
แล้วไฟต์ต่อไปก็สามสิบสามเอ็ดได้
ได้
อ่าป้องกันแชมป์ก็ยังป้องได้อยู่
ได้ครับ
ต้นๆเรามีจังหวะมาเป็นต่อแล้วด้วยนะ ยกหนึ่งยกสองอะนะ แต่พอเบียดไปแล้วนะ
ก็ มาเจอลูกน้องเขาเดินเบียดด้วย
อืมอืม
สู่ลูกใหญ่เขาไม่ได้
ครับ ขอโทษแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ขอโทษแฟนมวยและ FC คนคนด้วยนะครับ ผมทำเต็มทำเต็มที่แล้วครับ
โอเค อ่ะ คุยกับลูกพี่เขาหน่อย เอยไปนั่งคอตกเป็นแบบโอ้โหเสียยะ
เหลือเหลืออีกเหลืออีกสักคนพรุ่งนี้
เหรอแล้วพรุ่งนี้ใครอ่ะ
สั่งฟ้า
อ๋อพรุ่งนี้สั่งฟ้าเอากลับมาแล้ว
เป็นต่อเขาอย่างหนักเลย โอ้โห
พรุ่งนี้สั่งฟ้ากลับมาแล้วอ่ะหายไปเป็นปีนะสั่งฟ้าเนี่ย
ปีหนึ่งครับ
ไฟต์ล่าสุดต่อยใครผมจำไม่ได้เนี่ย
โอ้
จะจำไม่ได้เหมือนกันเสียยะผมจำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้
แล้วหายไปไหนมา
จำไม่ได้
สั่งฟ้าเนี่ย
ก็อยู่ค่ายแหละครับ
อ้าวแล้วทำไมไม่มีรายการชกหรือว่าทำร่างกาย
ก็ทำร่างกาย
อ๋อ
พอดีอ่าช่วงนั้นเขาเขาทำงานโรงงาน
อ่าอ่า
พอไปทำงานโรงงานแล้ว ร่างกายเขาไม่ได้ พอพอเอามาปั้มปั้มสักพักหนึ่งก็
อืมอืม หมดแรง
ไม่ใช่
เอาแรกๆไงเอาเจ็บ
เจ็บ เจ็บขามั่งแขนมั่งเพราะแรกๆอ่ะพอต้องปั้มกันมันก็ล้มล้มไหนก็เจ็บอ่ะ
อ๋อ ครับ คือยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นเราเลยไม่เสนอ
ก็เลยไม่อ่าก็เลยไม่เสนอ
โอเค อ่ะพูดถึงสมิงเดชวันนี้หน่อยครับเสียยะ
ก็
ก็แพ้แพ้ใหญ่
ก็
แล้วก็ก็นาบิลเก่งด้วย
แพ้ใหญ่อะ
นาบิลชกเก่งด้วยวันเนี้ย
ก็ ก็ถ้าจะว่าเขาใหญ่ยาวมันก็เดี๋ยวจะว่าแก้ตัวอีกเราก็ยอมรับสภาพครับว่าแพ้แพ้ก็คือแพ้ครับ
เออเออแต่ก็ก็ครับแพ้ก็แพ้เนาะ แล้วไฟต์ต่อไปเห็นโปรโมเตอร์เขาเล็งๆว่าอาจจะเจอกับช่อฟ้า ช่อฟ้าต่อยพรุ่งนี้มั้ยช่อฟ้าคมตัก
ครับ
เห็นว่าน่าจะเจอช่อฟ้า ไม่ว่าผลว่าช่อฟ้าแพ้หรือชนะคมตักก็น่าจะได้เจอกัน
ใช่ครับ เขาเพราะว่าสมิงเดียเขาก็ลูกหนักเขาก็อยู่ที่ศอก
ครับ
ถ้าฟันไม่ได้ก็คือจบ
ถ้าเจอมวยสูงเออจบเลยนะ
ใช่ครับ
อ่า
ก็จบ ก็มีแข้งซ้าย แข้งซ้ายก็คือ ถ้าแข้งซ้ายเตะเมื่อกี้ก็แข้งซ้ายเตะไม่ได้ใช่
เตะบางก็จบเลยเพราะศอกกันเลิกคิดอยู่แล้ว
ใช่ฟันไม่ได้ไม่มีไม่มีโอกาสใช่หมัดก็ต่อยไม่ถึง
มันศอกฟังฟันไม่ถึงอยู่แล้ว ครับ
จบ
ถ้าเจอช่อฟ้าโอเคนะ
ใช่ครับโอโอเคนะครับได้เสียยังยังยังมีลุ้นวันนี้อ่ะ
เออ ได้เสียนะคุณนะเออ เออ โอเคเสียะ ขอโทษ FC เสียะหน่อยนะ
ก็ฝากขอโทษ FC ด้วยนะครับ ก็ทำดีที่สุดแล้วครับ
พรุ่งนี้ลุ้นต่อที่
พรุ่งนี้ลุ้นสั่งฟ้าต่อ
สั่งฟ้าแล้วก็ถ้าเพชรอนุวัฒน์วันไหนอะ
ครับ วันที่สามสิบเอ็ดครับ
ครับ เดือนนี้เหรอ
เดือนนี้
อ่า เจอกับปืนกล
เสาโทหรือเสาเสาเอกเสาเอกเสาโทเนี่ย
อ๋อเสาเสาโทเหรอ เหรอ อ๋อไอ้ไอ้นั่นเพชรศิลาเจอเจอกับปืนกล
ปืนกล
อ่าใช่เพชรอนุวัฒน์เนี่ยเจอกับ
เสาโทหรือเปล่า
น่าน่าจะเสาโทเพราะเสาเอกเพิ่งชกไป
อ่าครับ เสาโท
อ่า เจอเสาโท โอเค ก็ตามเชียร์ได้นะ FC ของนอนวัดยิม สู้ๆวัทยาครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ